พอเข้ามหาวิทยาลัย ในขณะที่ทุกคนเข้าชมรมที่ชอบ ทำงานพิเศษที่อยากทำ แต่ผมกลับเพิ่งรู้ตัวว่า ผมไม่มีอะไรแบบนั้นเลยสักอย่าง มันทำให้ผมตกใจมาก พอมาลองนึกๆดูแล้ว ผมก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้ชอบเรียนหนังสือ แค่ตั้งใจเรียนเพราะพ่อแม่ชม ขนาดปรัชญาที่นึกว่าเป็นวิชาในฝัน ผมก็ยังเลือกเรียนเพราะอยากมีเรื่องไปคุยกับเพื่อนๆเท่านั้น พอคิดได้แบบนั้น ผมก็เริ่มกลัวตัวเองขึ้นมา ไม่ว่าจะความสนใจ เพลงที่ฟัง หรือหนังสือที่อ่าน ผมก็เลือกแต่สิ่งที่สังคมบอกว่าดี แทบไม่มีอะไรที่เลือกด้วยตัวเองจริงๆเลย ผมไม่มีสิ่งที่รู้สึกจากใจจริงว่าอยากทำเลยสักอย่าง เป็นมนุษย์กลวงโบ๋ที่ไม่มีอะไรเป็นตัวของตัวเอง สุดท้าย ผมก็เป็นได้แค่คนที่ใช้ชีวิตแบบใส่ใจความคิดเห็นของคนอื่น อยากให้คนอื่นชื่นชมและคิดว่าผมดี ผมอิจฉาคนที่พูดได้เต็มปากว่ามีสิ่งที่ชอบจากใจจริงมากๆเลยครับ